สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ดินสวนผสมนะคะ บนเนื้อที่ 5 ไร่ 88 ตารางวาค่ะ อยู่ที่หนองกันเกราเข้าตรง3แยกสวนเหรียญทองพร้อมบ้าน1หลังนะคะ ผลไม้ในสวนนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วนะคะทุกท่าน มีทุเรียน มะม่วง ขนุน ลองกอง มังคุด กล้วยหอม หน่อไม้ เสาวรส มะนาว เป็นต้นนะคะ ราคาไร่ละ 800,000 บาทค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ใกล้ถนนตัดใหม่เส้น33 อยู่ใกล้สวนปัญญา อยู่ใกล้สวนอุทัยกุลสมุนไพรนะคะ ท่านใดที่สนใจต้องการเป็นเจ้าของสวนผลไม้ในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือต้องการนัดชมพื้นที่จริง เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก็สามารถติดต่อเข้าไปเพื่อโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เช่นกันนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของขายเองนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและคุยรายละเอียดกันได้โดยตรงเลยนะคะ JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ แต่เราใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรไว้ให้ท่านที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ